รองเท้าแตะถือเป็นไอเทมสำคัญที่สาวๆทุกคนจะต้องมีเพราะสวมใส่ง่ายและสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังลุยแดดและลุยฝนได้โดยที่ไม่ต้องหวาดหวั่น แต่ทั้งนี้รองเท้าแตะผู้หญิงก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งแต่ละดีไซน์ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเสื้อผ้าทุกชุด อีกทั้งรองเท้าแตะบางคู่อาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเท้าและขาตามมาได้ แล้วจะเลือกอย่างไรให้เหมาะกับคุณนั้น เรามาหาคำตอบในบทความนี้กันค่ะ รองเท้าแตะสำหรับผู้หญิงนับว่ามีมากมายหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์กีฬาอย่างไนกี้และ Adidas หรือแบรนด์รองเท้าที่เน้นผลิตรองเท้าแตะเพื่อสุขภาพอย่าง BIRKENSTOCK และ fitflop โดยในบทความนี้เราได้รวบรวมวิธีการเลือกรองเท้าแตะผู้หญิง เพื่อให้คุณได้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกรองเท้าที่เหมาะกับตัวเอง อีกทั้งยังมีคำแนะนำและทริคการแต่งตัวต่างๆจากดีไซเนอร์โดยเฉพาะมาฝากและที่ขาดไม่ได้เลยเรายังมี 10 อันดับรองเท้าแตะผู้หญิงจากแบรนด์ดังที่กล่าวมาข้างต้นมาฝากกันอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือรองเท้าแตะผู้หญิง fitflop รุ่น LULU Leather Toe-Post Sandal หากพูดถึง fitflop ก็คงไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อแบรนด์รองเท้าแตะเพื่อสุขภาพยอดนิยมแบรนด์นี้อย่างแน่นอน โดยรุ่นนี้มีความโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Micro Wobble Board ทำให้พื้นรองเท้าบริเวณส้นหนาเป็นพิเศษ ช่วยรองรับน้ำหนักและดูดซับแรงกระแทกได้ดี สวมใส่แล้วรู้สึกนุ่มสบายเท้าไม่ปวดเมื่อยแม้เดินเป็นเวลานาน นอกจากนี้ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายแบบมินิมอล ประกอบกับสายรองเท้าที่เป็นหนัง แม้จะเป็นรองเท้าหูหนีบก็ยังดูสวยงามแบบกึ่งทางการ Mix and Match ให้เข้ากับลุค casual ได้เป็นอย่างดี ทั้งใส่สบายแถมยังใส่ได้ทุกวันแบบนี้ จึงไม่แปลกเลยที่รองเท้า fitflop จะครองใจสาวๆมาอย่างยาวนาน ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือรองเท้าแตะผู้หญิง BIRKENSTOCK รุ่น Madrid BIRKENSTOCK เป็นแบรนด์รองเท้าเพื่อสุขภาพที่ครองใจผู้คนทั่วโลกมาอย่างยาวนานรวมถึงในหมู่คนไทย เพราะขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ใส่ได้นานหลายปีอีกทั้งตัวพื้นรองเท้ายังรองรับน้ำหนักได้ดี เมื่อใส่ไปนานๆก็จะปรับสภาพให้เข้ากับลักษณะรูปเท้าของผู้ใส่ได้ จึงช่วยลดการบาดเจ็บหรือปวดเมื่อยเท้า ซึ่งนับว่าเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับรูปเท้าเป็นอย่างยิ่ง โดยรองเท้าแตะรุ่นนี้มีดีไซน์ที่คลาสสิกและสวยงาม สามารถ Mix and Match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์ อย่างไรก็ตามรองเท้ารุ่นนี้ไม่สามารถซักได้ หากต้องการทำความสะอาดควรทำตามคำแนะนำของแบรนด์เพื่อยืดอายุการใช้งานรองเท้าด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะผู้หญิง Crocs รุ่น LiteRide Stretch รองเท้าแตะผู้หญิงจาก Crocs มีชื่อเสียงในเรื่องของความแข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน ทั้งยังมีความยืดหยุ่นสูงกันน้ำและทำความสะอาดง่ายจึงเป็นยี่ห้อที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยความพิเศษของรองเท้าแตะรัดส้นรุ่นนี้ อยู่ที่การนำวัสดุโฟม LiteRide มาผลิตพื้นรองเท้าส่วนบนเพื่อเพิ่มนุ่มเท้าเป็นพิเศษ และนำโฟม Cross-Tie มาช่วย support ความเบาสบายเวลาเดิน ตัวสายรองเท้าเป็นสายยืดหยุ่นกระชับกับรูปเท้า นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักเบา บวกกับดีไซน์เพรียวบางที่ช่วยให้เท้าดูเรียวยาวขึ้น จึงทำให้รองเท้าแตะคู่นี้เหมาะกับการใส่เดินในทุกๆวันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะผู้หญิง holster รุ่น Glimmer Jelly Champagne HST47CHA แบรนด์ holster น่าจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีของสาวๆหลายคนเพราะมีออกมาให้เลือกซื้อกันหลายรุ่น โดยจุดเด่นที่แทบทุกรุ่นมีเหมือนกันก็คือ เม็ดเพชรที่เป็นประกายวิบวับสวยงามบนสายรองเท้า เมื่อรวมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายและมีรูปทรงเพรียวบาง จึงทำให้รองเท้าแตะแบรนด์นี้มีความเรียบหรู ดูดีเหมาะกับ casual look สุดๆ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้มีการออกแบบให้เป็นสายรัดซึ่งช่วยให้สวมใส่ได้กระชับพอดีกับเท้า ผลิตจาก PVC ที่น้ำหนักเบา กันน้ำ กันลื่นและไม่เลอะง่าย แต่มีข้อเสียอยู่ที่เนื้อวัสดุจะค่อนข้างแข็ง อีกทั้งยังมีพื้นรองเท้าแบนจึงอาจทำให้เดินเป็นเวลานานแล้วเกิดอาการปวดเมื่อยได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะผู้หญิง fitflop รุ่น FINO SLEEK FLORAL DZ8090 เปลี่ยนลุคของการใส่รองเท้าแตะจากที่ดูสบายๆให้มีความเป็นทางการมากขึ้นด้วยรองเท้าแตะแบบหนีบจาก fitflop ที่ใช้เฉดสีเป็นสีดำตกแต่งด้วยลายดอกไม้ เพิ่มความสวยงามคลาสสิกได้เป็นอย่างดี มีส่วนของตัวรองเท้าทำจากวัสดุคุณภาพที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกย่างก้าว แถมยังใส่สบายไม่ปวดเท้า เหมาะสำหรับใส่ในหลายโอกาสไม่ว่าจะใส่ทำงานหรือใส่เดินเล่นในชีวิตประจำวันก็ไม่มีตกเทรนด์ อย่างไรก็ตามควรทำความสะอาดรองเท้าอย่างระมัดระวัง ไม่แนะนำให้ซักด้วยเครื่องซักผ้า รวมถึงไม่แนะนำให้โดนน้ำเพราะอาจทำให้รองเท้าเสียหายได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะผู้หญิง havaianas รุ่น Luna Sandals เอกลักษณ์ของแบรนด์ havaianas อยู่ที่วัสดุรองเท้าที่ผลิตจากยางพาราธรรมชาติที่ให้ความรู้สึกนุ่มนิ่ม เบาสบาย และมีความทนทานดีเยี่ยมจึงใช้งานได้อย่างยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำ ความสกปรกหรือกลิ่นเหม็นอับกวนใจ นอกจากนี้ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่โดดเด่นด้วยรูปทรงสายรองเท้าลวดลายแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ทั้งยังมีสีสวยๆให้เลือกอีกเพียบจึงสามารถใส่ร่วมกับเสื้อผ้าได้หลากหลายแนว และใส่ได้ทุกเวลาไม่ว่าจะในวันสบายๆหรือวันไปเที่ยวทะเลก็ตาม อย่างไรก็ตามรองเท้ารุ่นนี้มีส้นแบนมากจึงไม่เหมาะกับผู้มีปัญหาสุขภาพฝ่าเท้า เพราะอาจจะทำให้ปวดฝ่าเท้าได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะผู้หญิงไนกี้รุ่น W Accord Duo Slide DM 2340500 มาต่อกันที่รองเท้าแตะรัดส้นดีไซน์สวยคลาสสิกจากไนกี้รุ่น W Accord Duo Slide นี้เหมาะกับสาวๆที่ต้องการรองเท้าแตะสำหรับใส่ไปเที่ยวชิลๆเป็นอย่างยิ่งเพราะผลิตจากโฟมหนาแน่นที่มีน้ำหนักเบา โอบรับเท้าอย่างพอดีใส่แล้วนุ่มสบายเท้าส่วน upper เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่อ่อนนุ่มมาพร้อมสีสันที่สวยโดนใจ ทั้งยังมีดีไซน์แบบเปิดซึ่งช่วยให้ระบายอากาศได้ดี นอกจากนี้ในส่วนของพื้นรองเท้ายังผลิตจากอีว่าที่ยึดเกาะพื้นผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความคล่องตัวในการเดินใส่แล้วรู้สึกทะมัดทะแมงเคลื่อนไหวคล่องแคล่วแถมยังไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องรองเท้าหลุดด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะผู้หญิงสกอรุ่นแซน III จะดีแค่ไหนถ้าหากคุณสามารถเดินไปด้วย นวดเท้าไปด้วยได้รองเท้าแตะผู้หญิงเพื่อสุขภาพรุ่นนี้จะมาเป็นผู้ช่วยลดการปวดเท้าให้กับคุณเอง ด้วยเทคโนโลยี massage ที่ออกแบบให้พื้นมีลักษณะเป็นคลื่น พร้อมปุ่มนูนที่จะช่วยนวดฝ่าเท้าระหว่างเดิน ให้คุณรู้สึกผ่อนคลายจากความเมื่อยล้า โดยใช้ไฟลอนซึ่งมีน้ำหนักเบา นุ่มสบาย ดูแลรักษาง่ายและช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีมาทำเป็นพื้นรองเท้า ส่วนสายคาดเป็นผ้าทอลายจับคู่สีสวยงาม บุด้วยอีว่าที่ยืดหยุ่นทนทานและยึดเกาะพื้นผิวได้ดี เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าเพื่อสุขภาพสักคู่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะผู้หญิง Adidas รุ่น Adilette Aqua Slide สำหรับรองเท้าแตะยอดฮิตตลอดกาลจาก Adidas รุ่นนี้ ออกแบบโดยคำนึงถึงรูปเท้าของผู้ใส่เป็นสำคัญ ทำให้ใส่แล้วกระชับพอดีไม่หลวมหรือคับเกินไปพื้นรองเท้าผลิตจากคลาวโฟมนุ่มสบายช่วยลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี ส่วนวัสดุด้านนอกผลิตจากอีว่าซึ่งมีคุณสมบัติกันน้ำและแห้งไว มีความยืดหยุ่นทนทานสูงจึงสามารถใช้งานได้ยาวนาน อีกทั้งยังมีดีไซน์ที่เรียบง่าย จับคู่กับสไตล์การแต่งตัวได้หลากหลาย จะใส่เดินในวันสบายๆหรือวันไปเที่ยวก็ล้วนเข้ากัน และถ้าหากใครกำลังมองหารองเท้าสำหรับใส่เดินบริเวณสระว่ายน้ำ รองเท้าแตะรุ่นนี้นับว่าเหมาะสุดๆ เพราะสามารถป้องกันการลื่นบริเวณสระว่ายน้ำได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะผู้หญิงบาจาอินเนอร์จีบวกรุ่น 8,719,342 ใครที่ชอบหมายตารองเท้าแตะผู้หญิงสักคู่อยู่ รองเท้าแตะแบบหนีบรุ่นอินเนอร์จีบวกจากบาจาคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจค่ะ ด้วยการผลิตพื้นรองเท้าด้านใจจากฟิลอนโฟมที่มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบาและยืดหยุ่นรองรับแรงกระแทกเมื่อเคลื่อนไหวได้อย่างดี เมื่อรวมกับการใช้สายคาดที่ผลิตจากวัสดุ PU สังเคราะห์ที่มีความนุ่มสบายแล้ว จึงทำให้รองเท้าแตะรุ่นนี้เป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากอีกคู่หนึ่ง เหมาะสำหรับใส่เดินในชีวิตประจำวัน ยิ่งไปกว่านั้นดีไซน์แบบหนีบสุดคลาสสิกนี้ยัง mix and match เข้ากับชุดได้หลากลุคหลายสไตล์อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะผู้หญิง SANDALIAS Flat Urban Female Havaianas ถ้าพูดถึงรองเท้าแตะผู้หญิงต้องมีชื่อแบรนด์ havaianas อยู่ในใจของสาวๆหลายคนแน่นอนเพราะรองเท้าแตะของทางแบรนด์มาในดีไซน์เป็นเอกลักษณ์พร้อมลูกเล่นที่หูหนีบตัวพื้นรองเท้าทำจากยางเนื้อนุ่มคุณภาพดียืดหยุ่นรองรับการเคลื่อนไหวพื้นรองเท้าด้านนอกยึดเกาะพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยป้องกันการลื่นมาในสีอมทองโดดเด่นขับสีผิวให้ดูสวยสุขภาพดีเข้ากับการแต่งตัวในวันสบายๆแถมยังล้างทำความสะอาดได้ง่ายไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด